เฮ้ยทำไมไม่ร้องอ่ะ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมทุกคนครับตอนนี้มีระบบสมาชิกเข้ามาใหม่ครับผมใครที่สนใจสมัครสมาชิกนะครับผมมีอยู่ทั้งหมดสองราคาครับผมทุกคนแบบที่หนึ่งนะครับผมก็คือยี่สิบบาทต่อเดือนนะครับทุกคนจะได้รับ Baby Tiger หรือว่าเสือน้อยครับผมทุกคนจะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือใต้ภาพในชุมชนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจะมีไอคอนหลังชื่อตัวเองนะครับผมเริ่มต้นที่เสือน้อยนะครับผมแล้วระยะเวลาเนี่ยก็จะได้ตามนี้เลยนะครับเวลาพี่เสือ stream สดเนี่ยก็ยังมีอีโมจิครับที่ให้เลือกเท่ๆนะครับในการพิมพ์ stream ใน stream สดด้วยครับทุกคนแบบที่สองนะครับผมก็คือหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนครับผมก็จะได้เป็น Teen Tiger หรือว่าเสือวัยรุ่นนั่นเองนะครับทุกคนเวลาพี่เสือ stream สดเนี่ยสำหรับเสือวัยรุ่นเนี่ยก็จะสามารถนะครับมาเล่นเกมกับพี่เสือในขณะที่ stream ได้แบบสดๆเลยครับทุกคนรีบมาสมัครกันเยอะๆครับทุกคนเจอกันนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมแล้วก็อยู่กับ
ป้องครับผม
เป็น
วัยรุ่นบ้านที่กึ๋ม
โอเคครับทุกคนวันนี้ครับเราอยู่ในช่วงเสือชอบแกล้งครับทุกคน วันนี้ครับย้อนอดีตครับผมย้อนอดีตเนาะ
ใช่
ในไปปีที่แล้วนะครับคือน้องชายผมนะครับเจอผมแกล้งเรื่องที่แบบสีออกมาจากฝักบัว วันนี้ครับเราเนี่ยไปถ่าย เอ็ม วี cover เพลงโอแม่แก้วตามา
ใช่
ทีนี้ไอ้เหมิงมันก็เลยกลับไปเอาเสื้อผ้าก่อนแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะรีบกลับไปเอาเสื้อผ้าคือมันชอบไม่อาบน้ำเว้ยวันนี้ผมจะไล่มันไปอาบน้ำให้ได้เนาะแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวจะมีนะครับน้องมาบ้านเราอีกคนหนึ่ง
ใช่พี่
ถ้าคลิปนี้ถึง สองหมื่น ไลค์พอ สองหมื่น ไลค์พี่เสือจะทำคลิปแกล้งแบบว่าแกล้งเรื่องผีเอาแบบเอาแบบให้คนหัวลุกเลยโอเค วันนี้เราไปเลยครับไป
เฮ้ย
เชี่ยหมาหอนโคตรโหด โอเคทุกคน โอเค ไป มึงอาบน้ำยังไง
ยัง
โอ้ยเอาอีกคนไหม โอเคไปเดี๋ยวเราจะแกะอันนี้นะครับผม
นี่เอ้ยเราใส่เดือนดิพี่
อันเดียวพอแค่นี้ก็โอ้โห นี่ครับทุกคนนะ เทดีนะครับนี่นะครับผมจะเอาใส่อุ้ยน้ำ
เปิดยังไงวะ
อ่ะถือถือถือพี่ทีเอง มาเทเลยนะครับ ดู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 เราจะเอาผงใส่นี่เลย แค่นี้พอแค่นี้พอแค่นี้พอโอ้ดูโอเคโอเคโอเคถือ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  โอเคครับ ผมจะเอาน้ำไหลเข้าไปก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราปิดนะครับ
ไปไปไปปิดปิดปิด
โอเคไปงั้นเราเข้าไปรอในห้องนะครับแล้วรอจนกว่าไอ้เหมิงจะมาก็ผมถ่ายไว้อย่างนี้แหละโอเคคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้วัยรุ่น
อีกกึ๋ม
ไป โอเคครับทุกคน เดี๋ยวนะครับบอมนะครับบอมนะครับเสนอผมมานะครับทุกคนบอกว่าพี่เสือผมอ่ะจะทำรายการใหม่กับไอ้เหมิงชื่อรายการว่า
วารุณีกึ๋ม
วัยรุ่นบ้านอีกึ่มผมอยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงถ้าใครนะครับอยากให้มันทำคลิปวัยรุ่นบ้านอีกึ่มนะครับคอมเมนต์ด้วยไปงั้นเดี๋ยวเจอกันตอนที่ไอ้เหมิงมาครับ
Fifteen minutes later.
โอเคทุกคนตอนเนี้ยมันมาแล้วผมเลยออกมาเปิดข้างนอกไปไอ้บอมอยู่ข้างใน เฮ้ย ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป พี่จะถ่าย
ใช้ชื่ออะไรพี่
พี่จะถ่ายคลิป
ใช้ชื่ออะไร
พี่จะถ่ายคลิปไม่เกี่ยวกับเอง
เออ
มา แสงดีไหมแสงโอเคปะ โอเคโอเค หึ เหม็นไอ้เหมืองอาบน้ำยังไปเอาเสื้อผ้ามาแล้วอ่ะโอ้ไปอาบเลยไปอาบเลยพี่จะเปิดคลิปไปพี่อาบไปอาบน้ำก่อนเหม็นว่ะ
ยาก เอด้วยเอมัน
ชอบให้ไล่ตลอด
เอมันไล่กิน
โอ้ดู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 โอเคทุกคนเดี๋ยว
กินอะไรตุ๊ตุ๊
พี่จะถ่ายคลิปไปไปอาบก่อนไปไปอาบก่อนไป
พี่จะกินอะไรตุ๊ตุ๊
โอ้ ไปอาบน้ำไม่ดีไปเนี่ยชอบให้อันนี้ตลอดเลย
ไอ้บ้า
โอเคเดี๋ยวผมรอมันเข้าน้ำก่อนนะครับไป
ใจฉันเป็นเท่าไร ใจมันมองเท่าไร
โอเคทุกคนครับ
โอ้ ย
เข้าไปอาบน้ำแล้วไปเป็นนักร้อน
แม่งโคตรสกปรก สกปรกจ้ะ ใครเข้าห้องน้ำบ้างวะ หนาวอะไรเนี่ย
บทถ้าเป็นบทตีมันไม่เคยล้าง
เอ้ย โอ้โคตรดีเลย
บท
เย็ดเท่ลืมถอดแมส จอนดองคิดถึงในกัน จับดีไหมเนี่ย
เออ มันเหม็นมากทุกคน
เอาก็เอาวะ สดตั้งเหรอ สดตั้งสดตั้ง
เมื่อไหร่จะอาบวะ
ต้องลองสู้สดตั้ง มา เตรียมตัวสู้รบ
เฮ้ยทำไมไม่ร้องอ่ะ
อะไรวะเนี่ย หัวแตกเหรอเนี่ย พี่เสือช่วยด้วย มา มาช่วยด้วย อะไรวะเนี่ย เสือเสือช่วยด้วย เสือเสือช่วยด้วยพี่เสือช่วยด้วยพี่พี่เสือ พี่เสือด้วย
มันเป็นอะไร เป็นอะไร
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรดูนี่ดูนี่เป็นอะไร
ไม่ใช่
เป็นอะไร เหม็นวะ อะไร
อ่า
โอ้ทุกคนดูช้างน้อยครับผม โอ้โหโอเคโอเคเอางี้ทุกคนก็เดี๋ยวให้ น้องนะครับเอ่ออาบน้ำให้เสร็จก่อนนะครับโอเคไปเราไปเจอข้างนอก
ลูกค้าสั่งเลย
โอเคทุกคนตอนนี้น้องก็อาบน้ำเสร็จแล้วครับเดี๋ยวถามก่อนเมื่อกี้ทำไมกว่าจะอาบน้ำทำอะไรกว่าจะอาบทำอะไรนักหนา
ก็แบบว่าเป็นนักร้องไงพี่ในห้องน้ำอ่ะ
แล้วเสียงน้ำปุ๊บมันยังไม่ร้องนะเมื่อกี้ทำไมถึงเปิดน้ำออกมาแล้วไม่ตกใจอ่ะ
ก็มันสาผมอยู่หลับตาเนาะมันแสบด้วยเมื่อกี้
เหรอไม่ตกใจไหมเห็นเป็นน้ำสีแดง
ตกใจอยู่พี่แต่แต่แต่มันชิวอ่ะมันชิวเกินอ่ะ
ใช่เหรอ อ่ะไปดูก่อนนะครับทุกคนล้างห้องน้ำยังโอ้
เออ
ล้างไปล้างเลย
ไป
ไปล้างน้ำห้องน้ำสะอาด
ใครแกล้งใครแกล้งล้าง
ล้างห้องน้ำสะอาด
อืม
ล้างเลยล้างห้องน้ำ
โคตรดี
ฉีดฉีดตอนนี้ฉีดดีๆล้างล้างให้สะอาดอย่าเถียง
โคตร อืม
ไม่ไม่ต้องกินข้าว
อืม
อ่า
คนคนโดนแกล้ง
ดีดี ดีดีๆทำดีๆเป็นเด็กดีห้ามเถียง
นี่นะขนาดคนโดนแกล้งนะครับ
ไปล้างไปเปิดน้ำล้างให้ดีไปเร็วไปเปิดน้ำล้างให้ดี โอเค ให้ดีไอ้บอมช่วย
เอ้ยบอกช่วยเร็ว
ช่วยเขาดิ
เออ
โอเคครับทุกคนก็ เอาเป็นว่านะครับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้ว
ก็ส่งไปใครอ่ะ
โอ้ยกูตกใจไหม โอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับพี่เสือนะครับ
ให้จ้างพี่เสือ
โอเคครับงั้นสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับเดี๋ยวไปช่วยน้องแล้ว ล้างสะอาด
น่ะ
ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าโหดกว่านี้เยอะ ทำให้สะอาด
เออ
ไปล้างให้สะอาดเออ ปิดกล้อง